รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ไปด้วยกันเถอะจะเปิดเมืองไทย จะไกลหรือไกลเปิดใจไปกัน ขึ้นเหนือล่องใต้อย่าได้แปรผัน สาระทั้งนั้นลูกหลานพวกเรา น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ให้ความอบอุ่นเกื้อหนุนบุญมา ทุกที่มีค่า
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพร
รักษากันไว้
อายุราพิงค์เลดี้
ประสานน้ำใจสดใสหนุ่มสาว
ปรับสมดุลให้สดใสเหมือนวัยสาว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ไทยแลนด์แดนไทย ดิฉันสุกัญญาท้าวรสิริดำเนินรายการค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ สุภามาเที่ยว ชมภาพบรรยากาศสุสานคนตายตอน 2 ค่ะ ตามที่เราได้นำเสนอในเทปที่ผ่านมานะคะ ที่คุณผู้ชมได้ติดตามชม เราได้ไปเจาะติดสถานการณ์เริ่มต้นก่อนที่เข้าจะ มาทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ ที่มูลนิธิโรจนสมบูรณ์ธรรมสถานอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เขาทำพิธีเชงเม้งนะคะ เพื่อ บวงสรวงดวงวิญญาณเซ่นไหว้กับศพไร้ญาติที่เคยประกอบพิธีและก็ขุดศพล้างป่าช้าไปจำนวนหลายหมื่นศพผ่านไปแล้วนะคะ และวันนี้เราติดตามสถานการณ์เพื่อนำเสนอในเรื่องราวของการขุดศพไร้ญาตินะคะ ล้างป่าช้าว่าเขามีขั้นตอนอย่างไรบ้างคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะคะ ติดตามชมนะคะ ไปชมวิทยาพร้อมๆกันนะคะว่าเขามีอะไรกันบ้างในวันนี้ค่ะ
มาจะกล่าวบทไปถึงไทยแลนด์ ทั่วถิ่นทั่วแคว้นว่าแดนไทย อุดมสมบูรณ์ผุดพองใส สามัคคียิ่งใหญ่เริ่มวัยเยาว์ประเพณีสำคัญดังมั่นหมาย ปู่ย่าตายายได้สอนสั่ง สงกรานต์ลอยกระทงออกโด่งดัง ผู้คนขับคลั่งทุกครั้งคราว